ก่อนที่จะเข้าไปรับชมคลิปนะครับ ใครที่สนใจรหัสเกมเนี่ยนะครับ ผมแนะนำเลยฟ้องช็อปบริการซื้อขาย ไอ ดี เกม rov รับประกัน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ สนใจติดต่อ Facebook อิสาริยาพรมพลันนะครับ อย่าลืมเพิ่มเพื่อนก่อนทักแชทด้วยนะครับ เอาละครับ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปที่อยู่ใน stream นะครับ ก็ ในคลิปผมก็เอ่อไมค์ช็อตนะครับ ก็เลยต้องนำมาพากย์เลยในคลิปนี้ <laughs> นะครับ คือใน stream ไมค์มันช็อตอะในคลิปนี้แหละ เอาตรงๆคือไมค์มันช็อตนะครับ ใครที่ดู stream อยู่นี่คือแบบไมค์อย่างช็อตนะ ก็เลยไม่อัพลงแล้วกันนะครับ ก็เลยนำมาพากย์แล้วกันนะ โอเคนะครับ ก็คลิปนี้เนี่ยตี๋จะมาแนะนำเป็น Zanis ละกันนะ แหม ก็ผมไม่รู้ไงตอน stream ว่าไมค์มันช็อตอะนะครับ เสียเวลาต้องมาพากย์อีกเลยเนี่ยอ๋อแต่ก็ไม่เป็นไรครับ ก็สำหรับ Zanis ในการเล่นของตีนะครับ ก็เอออย่าลืมนะครับ อย่าลืมกดติดตามแฟนเพจด้วยนะครับ stream ในช่วงเวลาบ่ายกับหนึ่งทุ่มนะ แต่ก็บางวันก็อาจจะ stream แค่เอ่อช่วงเวลาเดียวนะครับ แต่ถ้าบางวันว่างๆจะจัดก็จะ stream สองเวลาเลยนะครับ โอเค ก็สำหรับ Zanis ก็เลเวลแรกๆก็อัพเป็น skill หนึ่งนะครับไอ้ skill สองนะครับ มันฟาร์มเร็วกว่า skill หนึ่งนะ แล้วก็แนะนำอัพ skill สองเรื่อยๆนะครับผม เป็นหลักนะ อัพ skill สองเป็นหลัก ต้องพูดอย่างนี้นะ ทีมเขาเป็นเพนนะ ผมหยิบ Zanis มาแก้เพนนะ อันนี้บางคนก็อาจจะ รู้ว่าแบบว่า Zanis มันแก้ได้เหรอ บางคนยังไม่รู้อะไรอย่างนี้นะครับ คือส่วนตัวผมยังมองว่า Zanis มันแก้ เพนได้นะครับ และเล่นง่ายด้วยนะ Zanis เนี่ย โอเคนะครับ ก็รอดูในคลิปนี้แล้วกันนะครับ บอกเลยว่าเพนไม่เกิด <laughs> เกิดแหละ ทำไมจะไม่เกิดใช่ไหมต่อ ก็ในช่องที่ห้านะ item ของผมเนี่ย ช่องที่ห้าผมจะออกเป็นก่อเกิดก่อนนะครับ ออก ออกเป็นก่อเกิดก่อนทูตนะครับ บางคนยังสงสัยนะครับ คือทำไมผมถึงออกก่อเกิดก่อนทูตนะครับ ก็คือก่อเกิดเนี่ยมันจะได้เป็น damage มาด้วยนะครับ แล้วก็ แน่นอนครับมัน save ผมได้เยอะเลยนะครับ ในการเข้าไปล้วงในช่วง late game นะ เพราะว่าผมบางมากๆนะ คือผมโคตรบางนะครับสำหรับ Zanis ในช่วง late game นะ บางแต่แรงแหละนะ ก็เลยออกเป็นก่อเกิดก่อน อันนี้ได้นะครับ เขาไม่มี ulti นะ เขาเอาอ่า execute มานะ เก็บ first ก็รวยเร็วนะ อันนี้ผมไม่ได้ลงไปล่างนะ เพราะว่า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมได้ตัวหนึ่งนะ ผมไม่ได้ลงไปล่างเพราะว่าไอ้เจ้าอาดูอินมัน ขึ้นมากลางนะ อันนี้น่าจะได้ป้อมนะครับ ป้อมที่มัน buff มาใน patch ใหม่นะก็จะเป็นป้อมอ่า mid lane กับ Dark Slayer นะครับในช่วงห้านาทีแรกเนี่ย damage เราจะเบาลงอ่า ตีตีเบาลง หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับคือแบบโคตรเบานะครับเนาะยกเว้นอ่าเลนไอ้นี่นะครับเนี่ยครับ Abyssal Dragon นะ มันจะอ่าบางมันจะ ผมพูดไม่ถูกอ่ะ <laughs> ตอนนี้ลิ้นพันกันขออภัยนะครับพูดติดติดขัดขัดมาก คือเลนอ่า Abyssal Dragon เนี่ยนะครับมันจะเป็นโจมตีปกติเลยนะ นะครับ แต่ถ้าเป็นเลนอ่าเลนกลางกับเลน Dark เนี่ยนะมันจะตีเบาลง หกสิบเปอร์เซ็นต์ แน่นอนครับ damage เราหายไปมันก็เน้นให้ทำให้เราเนี่ยทำอ่าทำเกมได้เร็วขึ้นนะ ถ้าจบล่างเราฟาร์มบนจบล่างเอ้ยเราฟาร์มบนจบเลน Dark อะไรอย่างเงี้ยนะครับหรือว่าเราไปจบเลน Dark เนี่ยมันก็แนะนำครับไปแท็กกลางแล้วก็ไปเอามังกรเล็กแล้วก็ ไปเลนอ่ามังกรใหญ่เลยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ผมอาจจะพูดติดๆขัดๆอันนี้ต้องขออภัยนะ ลิ้นพันกัน <laughs> โอ้โห อันนี้ไม่ต้องเข้านะครับ อันนี้ผม call กับเพื่อนนะครับ ในคลิปนี้คือ call กับเพื่อนอยู่นะครับคือเพื่อนบอกว่าไม่ต้องเข้าก็คือไม่ต้องเข้านะครับผม คือถ้าเพื่อนไม่บอกว่าไม่ต้องเข้าเราดูสถานการณ์เราไม่ต้องเข้าก็ได้นะครับผมอันนี้ ได้นะพยายามบัง ultimate ของไอ้เจ้า นี่ครับบังไว้ อาดูอินนะผมเพิ่งนึกชื่อออก ได้แน่นอนนะครับตัวนี้เนี่ยถึงมันจะถึกเลือดแบบเร่งเด้งหน่อยนะครับผม ผมนี่ก็พูดแบบผิดมากเลยนะขออภัยนะครับขออภัยจริงๆคลิปนี้ แต่ ผมจะดันบนนะนี่น่าจะได้บนนะครับ อืมอาดูอินมา ตอนนี้ stack ป่าเรายังมีอยู่แค่เก้านะครับต้องบอกเลยว่าไม่ค่อยได้เข้าป่าฟาร์มนะ แถมในช่วงเลเวลแรกเนี่ยผมก็ ฟาร์มไม่ครบชุดด้วยนะครับ สำหรับ Zanis เราต้องการ damage นะครับอย่างน้อยเนี่ย item เลยนะครับต้องการ Broken Spear กับ Omni Arm โอ้ยขอไปเลอเลอเลอ ถ้าเราได้เป็น Broken Spear กับ Omni Arm มาแน่นอนครับบอกเลยว่าพร้อม fight มาก แต่ตอนนี้ก็ฟาร์มเก็บเวลเก็บตังค์แล้วก็เก็บ stack Soul Reaver อันนี้น่าจะได้เทนนะ โอ้อาดูอินนี่บอกเลยว่า มันมาทุกถูกช่วงจริงๆนะครับอาดูอิน <laughs> แม่ คือผมเล่นไปแล้วแต่ผมก็ลืมว่าผมเล่นไปแล้วอ่าผมเจออะไรมาบ้างนะในคลิปนี้ <laughs> ผมเล่นไปเมื่ออ่าเมื่อคืนนี้นะครับผมใน stream แต่ก็จำไม่ได้แล้วแหละว่ามันชนะสกอร์เท่าไหร่อะไรยังไงนะครับ รู้แต่ว่ามันชนะ นี่ตัวนี้แตกแน่นอน คือเขาลอยมาแล้วเขาไม่มี skill อะ โอ้โหแต่คือเพื่อนเขามาเยอะมากโอเค เมื่อกี้ได้เลือดมานะเพราะว่าฆ่าหรือ assist เราก็จะได้เลือดนะ เด้งเลือด เก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ มันต้องได้สักตัวแหละ โอ้โหไม่ได้อะเพื่อนไม่ตามอันนี้ก็ดูใน minimap ด้วยนะครับคือเพื่อนเราไม่ได้ตามนะ เมื่อกี้ก็พาวิ่งเล่นอ้าว อ้าวอันนี้ได้แน่นอนนะครับ ถ้าเขาไม่หนีเรา โอเค คือผมจะอ่าจะ lag บางช่วงด้วยนะครับในคลิป คือไม่แน่ใจว่ามันเป็นตรงอะแดปเตอร์หรือเปล่านะครับ เพราะว่าผมไม่ได้ซื้อสาย เอช ดี เอ็ม ไอ มาแบบราคาแพงเท่าไหร่นะ ก็ซื้อของตลาดทั่วไปก็รู้สึกว่าภาพมันก็ไม่ค่อยชัดด้วยก็ไม่เป็นไรครับ พอดูได้ เลือดแค่นี้นี่ไม่ต้องกลัวนะครับผม เนี่ยเผื่อตัวนี้เราไอ้ตัวนี้ผมแตกนะครับถ้าจำไม่ผิดนี่ไง เข้าไปแล้วเขาไม่ตายนะครับเราก็แตกแทนนะ สำหรับ Zanis แล้วเนี่ยนะครับเรา นำด้วย skill ultimate หรือว่า skill สามมันก็ต้องตามด้วย skill สองให้เร็วที่สุดนะครับเพื่อที่จะทำ damage burst damage ให้คู่ต่อสู้ตายนะครับ อันนี้ผมกล้าเล่นนะก็คือผมกด ultimate ไปนะครับก็เลยกล้าเล่น คือถ้าเรากด ulti ไปปุ๊บเนี่ยแนะนำเลยครับบวกอย่างเดียวเลยนะครับแล้วก็สำหรับ rune นะครับผมอาจจะไม่ได้แปะ rune ไว้ในคลิปนะหรืออาจจะแปะนะครับผม <laughs> นะก็สำหรับ rune แล้วผมจะใช้เป็น สลับดูดเลือดนะครับผมตีเร็วดูดเลือดนะ นี่ไงเพนแตก ตามที่ผมบอกครับรอโอมิอาร์มกับ โบเคนนะครับผมหนึ่งหนึ่งนี่แบบได้เรื่อยๆนะครับ ล้มแท้งยังได้เลยนะถ้าแท้งมันไม่ใกล้ป้อมอ่ะ อันนี้ผมเลือกที่จะเอามังกรนะ คือไม่ได้เอามังกร <laughs> ไม่ได้เอามังกรตั้งแต่ต้นเกมแล้ว อ่า นี่เรา อันนี้คือผมออกออกเข้ามาถูกช่วงเวลามากเลยนะ ผมเข้ามาเวลานี้คือ โอ้โห เพน ผมลืมว่าเพนมันจะหนี คือเนี่ย อันนี้คือผมไม่กล้าเข้านะจังหวะนี้เนี่ย คือผมไม่แน่ใจว่าทำไมผมถึงไม่กล้าเข้านะ ในตอน live stream อะนะครับ live stream คือตอนแรกผมก็เอะใจทำไมผมไม่เข้าอะ <laughs> นะตอน stream อยู่แหละนะครับ ผมยังงงอยู่เลยทำไมผมไม่เข้าฉากตะกี้เนี่ย คือถ้าเข้าไปเนี่ยแน่นอนครับ carry ตามนะครับ จังหวะนั้นอะ คือบางส่วนผมก็อาจจะไม่กล้าเล่นนะครับ มันก็อยู่ที่คนเล่นแหละนะ ในการตัดสินใจ อันนี้ดักเพนนะครับ อันนี้ผมเลือกที่จะดักเพนนะ นี่ไง นี่ครับ เพนไม่ได้แบบได้แตะอยู่นิดนึงถ้าไปเจอเพนช่ำๆก็สู้ได้นะครับ แต่ถ้าไปเจอเพนช่ำๆอ่ะ เพื่อนเรา carry mage อย่างเงี้ยมันจะสู้ยากนะครับ แล้วทำให้เพนเกิด แล้วมันจะทำให้เราเนี่ย ตัวอย่าง Zanis เนี่ยเล่นเล่นอ่าฆ่าเจ้าเพนยากขึ้นนะครับ แต่ถ้าเทียบความสามารถแล้วเนี่ย แน่นอนครับ Zanis เนี่ยมันเหนือกว่าอยู่แล้วถ้าหนึ่งหนึ่งนะครับ ถ้าเจอกันแบบเดียวๆตะกี้เนี่ยนะครับ แต่ถ้าเป็นทีมแล้วเพนมันเล่นเป็นอ่ะ คนที่เล่นเป็นอ่าคนที่เล่นเพนช่ำเนี่ยนะครับ เขาจะเข้า carry กับ mage ซึ่งมันจะทำให้เขาเกิดนะครับ แล้วมันจะทำให้เราฆ่าเพนยากขึ้นนะ อืม อันนี้เขาหิวนะครับ อันนี้เขาเรียกว่าหิว ถึง Zanis ตัวนี้มันจะไม่มี skill ล้วงลึกๆ อย่างพวกแพนด้าไวเลตเออไม่ใช่ไวเลตมาทำไมเนี่ย <laughs> ไอรินะครับผม พวกแพนด้าไอริเซฟิตนาคอสอะไรเป็นต้นแบบนะ มันไม่ใช่ฮีโร่แนวนั้นนะครับ ผมก็เลยเนี่ยออกจอเกาะเอ้ยไม่ใช่ออกเกาะเกิดมาในชิ้นที่ห้านะครับ save ไว้ก่อนก็ดีนะ เพราะว่ามันจำกัดด้วยแหละนะ ก็ออกมาเป็นช่วงสักชิ้นหนึ่ง เดือดอย่านะ โอเค <laughs> มีเด็กหลง โหเจ็บจัดเลยโอเคครับ ได้เป็นเกาะเกิดแล้วมันจะทำให้เรากล้าเล่นขึ้นด้วยนะครับ นี่ตัวนี้แตกแน่นอนครับ ถ้ามีคนแตกอะถ้าเขาไม่หนีอะถ้าเพนไม่หนีคือเพนแตกนะ ไปแล้วโอ้โห อันนี้ป้อมตี อันนี้เขาเรียกว่าสายหิวนะครับ เห็นไหม มันจะทำให้ผมกล้าเล่นเข้าป้อมเขาเข้าอะไรอย่างเงี้ย โอเคครับเกมก็จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับก็อย่าลืมไปติดตามแฟนเพจด้วยนะโอเคครับ ไม่อยากโชว์ดาวครับให้รอติดตามในเฟซเอาในในแฟนเพจเพจเอานะผมไม่โชว์ไม่โชว์ไปละ